เอาละค่ะไปดูพี่แดนกันต่อเลยนะคะ วันนี้เสร็จปุ๊บนะคะเมื่อวานเปิดตัวภาพยนตร์กันไป วันนี้พี่แดนไม่อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะน้องแพตตี้ไปให้กำลังใจถึงที่เลยค่ะ แล้วก็ลงภาพไอจีสวานหวีดสวีทกันเหลือเกินนะคะ แล้วก็ทั้งคู่นะคะจะควงกันไปญี่ปุ่นกันด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทริปนะคะ ไปท่องเที่ยวพักผ่อนหลังจากที่ไปนิวซีแลนด์กันมาค่ะ ไปไม่นานสักเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ภาพที่ลง IG นะคะของน้องแพตตี้ไปไม่นานเท่าไหร่นะคะ ก็ประมาณ 7 วันด้วยกันนะคะ ก็กลับมาวันที่ 7 พอดีเลยนะคะ ก็จะไปเที่ยวที่ไหนยังไงกันบ้างจะสวีทขนาดไหน รวมไปถึงนะคะ ผลงานปีหน้าของพี่แดนวรเวชนะคะ จะได้ชมอะไรกันบ้างจากค่ายเลเซอร์แคทของเขาเพราะว่าเขาทำค่ายขึ้นมาเองนะคะ ไปฟังแล้วก็ไปอัปเดตกันกับคุณแดนวรเวชกันเลยดีกว่าค่ะลืมเล่าให้ฟังเมื่อวานพี่บีมมาด้วยนะคะ แต่มาให้กำลังใจตอน5 โมงแล้วก็แวบไปก่อนก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์มาฝากแฟนๆนะคะไปดูพี่แดนวรเวชกับภาพยนตร์เรื่องใหม่ One Ticket ตัวพ่อเล็กพ่อเลยค่ะ เฮ้ย ลุ้นอะลุ้น
ลุ้นเหมือนกันครับคืออยากจะ
ค่ะพี่แดนเนาะ คือแต่ว่า
รู้ว่า
อันนี้ถ้าคอมเมนต์เนาะหน้าหนังมันจะไม่เหมือนกับหนังเรื่องอื่นอะนิดนึง
ต้องรอดู
ใช่เพราะว่าถ้าเป็นหนังตลกเขาจะเอามุกออกไง
ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง ต้องรอดูอะครับ
ใช่ไหม
ว่าจะเป็นยังไงครับ
ค่ะแต่คือแดนบอกว่ามั่นใจมากบนพูดบนเวทีป่ะแบบมันสนุกอะ
คือเรา มันได้อย่างที่เราอยากจะได้อะครับ สนุกแค่ไหนนี่มัน
ค่ะ
อยู่ที่คนตัดสินแล้วในวันนี้ครับ เราก็มีความสุขที่สุดแล้วที่คิดว่าจะทำให้ทุกคนได้
ค่ะ
มันเป็นหนัง comedy ที่มันมีทั้งความอบอุ่น ในเรื่องของหนังผมจะเห็นเรื่องความเป็นเพื่อนอยู่เยอะอะครับอันนี้มันก็มีแน่นอนความเป็นเพื่อน แต่วันนี้มันมีเพิ่มเข้ามาในความโรแมนติกที่มันเป็น
ครอบครัว
มันดันเป็นโรแมนติกแบบที่ไม่ใช่ชายหญิงซะทีเดียว มันจะเป็นแบบเด็กผู้ใหญ่พ่อลูกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ต้องดูเนาะจริงๆอ่ะ
อยากให้ไปดูเดี๋ยวพี่แจ็คดูปะเนี่ยเดี๋ยวก็หนีไป
คือมันพูดไม่ได้เนาะ ดูค่ะดูค่ะ
กินเบียร์อีก
พี่แดนนะออกไปแต่วันนี้น้องแพตตี้มาเชียร์เลย
อ๋อ มาเชียร์ครับ
เขาว่าไงบ้างคะลุ้นไหม
เขาก็อยากจะรอดูครับ เขาก็ไม่ดูแบบไม่ดูก่อนเลยนะ ไม่ได้ไปดูตัดไม่ไปดูอะไร
จะได้อารมณ์ตอนนั้นนะจะได้ออกมาแล้วคอมเมนต์กำลังใจดีไหมคะมาเชียร์ขนาดนี้
ใช่ ก็ดีกำลังใจก็หลายคนครับ คุณพ่อคุณแม่ก็มา ใครหลายคนก็มาครับ
ครบเลยแต่พี่แดนหล่อขึ้นนะคะ
อุ้ยขอบคุณครับ
ปีใหม่ plan ไปไหนคะเนี่ย
ไปญี่ปุ่น ไปพักผ่อนครับ
ไปอีกแล้ว
ใช่ก็ไปที่ที่มันไปอีกแล้วนี่แหละครับ จะได้ไม่ต้องไปเที่ยวเยอะ ไปกระจายไปเมืองนู้นเมืองนี้เยอะๆครับก็ตั้งใจไปพักผ่อนสมองจริงไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ว่าถ้าเดินไปแล้วเจออะไรที่มันเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานได้ ก็อย่าไปคิดต่อ
ไปกับน้องแพตตี้
ใช่แล้ว
ค่ะก็
แต่ก็คงจะไปแบบไปแวะเวียนหาเพื่อนๆด้วยครับปีหน้ามีหนังครับ มีหนังอีก
ค่ะ
ที่ก็พยายามคิดให้มันแตกต่าง แล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้กับคนดูนะครับ แล้วก็มีซีรีส์นะครับ แล้วก็มีหนังสือ
เดี๋ยวเราติดตาม
หนังสือนี่ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ
ถ่ายเซ็กซี่
ไม่เซ็กซี่ไม่ไหวแล้วฮะ
ได้อยู่นะ
<laughs> ก็เดี๋ยวลองติดตามแล้วกันนะครับ
ค่ะแต่ว่ายังไงก็มาเชียร์ก่อนเนาะ31 ธันวา
ตอนที่ธันวานะครับ
วันพุธนี้
ใช่ The One Ticket ตัวพ่อเรียกพ่อนะครับ ก็สร้างความสุขทุกคนได้แน่นอน ความอบอุ่นมีแน่นอนนะครับ แต่ว่าลองไปดูแล้วกันถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม
ค่ะ